Bonjour mes amis สวัสดีจ้าเพื่อนๆ เราจะพาเพื่อนๆมาดูดอกไม้ริมทางนะเพื่อนๆวันนี้ให้เพื่อนๆดูนะ เห็นไหมดูนี่ นี่คือดอกไม้ริมทางนะเพื่อนๆ เพื่อนๆดูนี่ความสวยงามของเขานะ นี่ ลมแรงหน่อยนะจ๊ะเพื่อนๆ เห็นไหม นี่ ทั้งหมดนี่คือดอกไม้ริมทางนะเพื่อนๆ อยู่ข้างทางเลยข้างถนนเลยนะเพื่อนๆ เรารถขับเร็วมากเพื่อนๆ เห็นไหม นี่ นะ โอเคเพื่อนก็ต้องขอโทษเพื่อนด้วยนะ มีเสียงรถนิดหน่อย จ้ะแค่นี้แหละ วันนี้วิดีโอสั้นๆ สั้นสุดๆเลย Gros bisous à vous tous นะเพื่อนๆ แล้วยังไงแล้วอย่าลืมรักษาสุขภาพกันนะ โควิดยังไม่หมดยังไงก็การ์ดอย่าตกกันนะเพื่อนๆ Prenez soin de vous นะเพื่อนๆ Bien protection à vous et faire distance sécurité aussi hein distance sociale Allez gros bisous โอ้เหรอล่ะ ขอโทษนะเพื่อนๆ เสียงดังไปนิดนึงจ้ะ ขอโทษจริงๆ ไปละ Désolé pour la bruit Gros bisous เจ้า